ลูอิสรีวิวบอดี้คีย์สูตรใหม่มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้คือรสกาแฟ เพราะที่เราใจสั่นเพราะว่ากาแฟหรือว่าแกฟ้า <laughs> เราจะมาลองรสธรรมดาก่อนนะฮะ แบบเปล่าๆเราจะค่อยๆชิมทีละนิดเพราะเราจะผสมหลายๆสูตรนะจ๊ะ เฮ้ยมันหู มันแบบมันเหมือนผสมโปรตีนผสมทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วคือมันนัวแล้วมันแบบ มันไม่ขมเลยอะมันนัวๆเหมือนใส่นมเข้าไปแล้วอะ โอเค เราจะมาลองสูตรใส่โปรตีน โปรตีนรสชืด ใส่ลงไปแค่นี้หน่อยพอ นิดโอ้
มาลองชิมกัน มันคือมีความนัวมากขึ้นอะแบบตอนแรกมันแอบแบบว่าแบบโปรตีนที่ perfect แล้วใช่ไหมอันนี้มันคือเพิ่มความนัวให้กับแบบน้องกาแฟ มันแทบจะไม่ใช่กาแฟแล้ว มันคือกาแฟเอ๊ะอะไร เราจะมาลองใส่โปรตีนชาเขียวรสโปรดของเราไปกันว่าน้องจะเป็นยังไง
แต่คือแบบต้องเพิ่มน้ำขึ้นมากเลยนะ ถ้าจะใส่โปรตีนอะเพราะว่าเนื่องจากว่าแบบสูตรใหม่อะมันโปรตีนเพิ่มขึ้นแบบ10กว่ากรัมอุ้ยแต่ว่าอร่อยมากจริงๆ ปกติไม่ชอบกินกาแฟเลยแต่ว่ามันอร่อยอะ คือมีความหวานเพิ่มอีกกลิ่นกาแฟไม่แรงแล้วมันแบบมันนัวนมอะแม่ มันจึ้งเออปังมากระวังหมดก่อนจริงๆ